แล้ว ให้เดินไปทางด้านนี้เลยนะครับ เดินตามเพื่อนๆไปทางด้านนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ น้องๆที่มาใหม่ตรวจสอบสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมเอกสารโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์นะครับ ใครทิ้งขยะจะทิ้งที่ถุงดำด้านนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เดินตามเพื่อนๆไปเลยครับ สัมภาระดูให้เรียบร้อยนะครับผม จากสู่มณฑลทหารบกที่ 11 นะครับ ก่อนจะลงจากรถขอให้ทุกท่านตรวจสอบสัมภาระ โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์เอกสารที่สำคัญ ตรวจสอบให้เรียบร้อย ก่อนจะลงจากรถนะครับ ใครมีขยะเชิญทิ้งได้เลยที่ถุงดำนะครับ เสร็จแล้วเดินตามเพื่อนๆไปได้เลยนะครับ เดินไปได้เลยนะครับ ตรวจสอบสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยนะครับ อย่าเผลอทำกระเป๋าตังค์หล่นหายนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ เสร็จแล้วเดินตามเพื่อนๆไปได้เลยนะครับผม ตรวจสอบสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะลงจากรถนะครับ ทิ้งขยะที่ถุงดำได้เลยครับ เสร็จแล้วเดินตามเพื่อนๆไปได้เลยนะครับ ระวังเอกสารเปียกนะ ระวังเอกสารเปียก น้องๆที่มาใหม่ ก่อนลงจากรถตรวจสอบสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับ จะทิ้งขยะทิ้งที่ถุงดำด้านนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเดินตามเพื่อนๆไปได้เลยนะครับ นะครับก้าวยาวๆหน่อยครับ ฝนมันตกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายกันนะครับ เดินตามเพื่อน ให้ไวกันหน่อยครับทำอะไรหล่นหรือเปล่าครับ ใครมีขยะทิ้งได้เลยนะครับผม ขออนุญาตเดินตามเพื่อนๆด้านนี้เลยครับขอบคุณครับ ตรวจสอบสัมภาระก่อนลงจากรถบัสนะครับ อย่าลืมโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์ เอกสารอย่าเผลอไปทิ้ง ลงถังขยะนะครับ ตรวจสอบสัมภาระก่อนลงจากรถบัสนะครับ เสร็จแล้วเดินตามเพื่อนๆไปได้เลยนะครับ และเดินตามเพื่อนๆไปได้เลยครับผม น้ำกินได้นะอย่าไปทิ้ง เสร็จแล้วเดินตามเพื่อนไปด้านนี้ได้เลยครับ ก้าวยาวๆครับผมก้าวยาวๆ เดินตามเพื่อนไปได้เลยนะครับตรวจสอบสัมภาระของท่านด้วยครับก่อนลงจากรถครับ เอกสารอย่าให้เปียกน้ำนะครับตรวจสอบก่อน ครับ ก่อนจะลงจากรถ กรุณาตรวจสอบสัมภาระของท่านทรัพย์สิน กระเป๋าสตางค์ทรัพย์สิน โทรศัพท์มือถือของท่านให้เรียบร้อยและเอกสารสำคัญต่างๆนะครับ ท่านใดมี ขยะทิ้งที่ถุงดำด้านนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วเดินตรงไปเลยเดินตามเพื่อนๆไปได้เลยนะครับ ก้าวยาวหน่อยนะครับ ก่อนจะลงจากรถตรวจสอบสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับผม ขยะทิ้งที่ถุงดำได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเดินตามเพื่อนๆไปได้เลยนะครับ ก่อนลงจากรถตรวจสอบสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับ ทิ้งขยะข้างหน้านี้ได้เลยนะครับถุงดำมี เดินตามเพื่อนๆไปเลยครับ ถังขยะทิ้ง ให้ไวกันหน่อยครับทำอะไรหล่นหรือเปล่าฮะ ใครมีขยะทิ้งได้เลยนะครับผม พยายามเดินตามเพื่อนๆนะครับดีเลยครับขอบคุณครับ ตรวจสอบสัมภาระก่อนลงจากรถบัสนะครับ อย่าลืมโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์ เอกสารอย่าเผลอไปทิ้ง ลงถังขยะนะครับ ตรวจสอบสัมภาระก่อนลงจากรถบัสนะครับ เสร็จแล้วเดินตามเพื่อนๆไปได้เลยนะครับ แล้วเดินตามเพื่อนๆไปได้เลยครับผม น้ำกินได้นะอย่าไปทิ้ง
ตรงนี้ก็เป็นหลังจากลงรถนะครับ ก็เป็นพื้นที่รวมพลนะครับ